สวัสดีค่ะยายแหลม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะพี่น้อง โมเป็นสิงโตได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ยายแหลมกันฝน ตอนนี้ฝนตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตก ฝนตกยายแหลมก็เลยออกมาย่างเด่นจักหน่อยจักข้าวนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะฝนตก โดยรอบ ออกมาย่างเด่นหน้าบ้าน ออกมา ออกมาเอ็กซ์ไซส์จักหน่อยจักข้าวค่ะพี่น้อง เอ็กซ์ไซส์ย่างย่างเล่นหน้าบ้านของนี่ล่ะบ่ได้ไปไสหรอก เพราะว่าช่วงช่วงนี้โอ้ยยายแหลมก็เบิ่งแต่คลิปหมู่เนาะค่ะ ยายแหลมบ่แม่นสิงโตเด้ค่ะบ่แม่นสิงโตเด้เห็นบ่คะบ่แม่นสิงโตเด้นี่ <laughs> ใส่ใส่กันฝนเพราะฝนฝนตก ฝนตก ตอนนี้รัฐของยายแหลม ฝนตก แต่ว่าก็หนาวหนาวติดลบลบสององศาอยู่ค่ะ ลบสององศา แต่ว่ายายแหลมก็ อิจฉาหมู่อยู่นอร์เวย์เนาะค่ะอู้ยหิมะจะมันหลาย จะมันหนาหิมะนะ ทางนี้บ่ทันได้มีหิมะค่ะ หิมะหิมะไปเบิดแล้วเบิ่งเนี่ย หิมะไปเบิดแล้ว แต่ว่าฝนตกอ่าอากาศมันหนาวมันก็คือสิ หิมะตกตามหลังมาเนาะค่ะ เห็นบ่ฝนตก ตอนนี้ฝนตกกำลัง ปล่อยๆออกมาออกมายืนเล่นหน้าบ้านเล่นซื่อๆหรอกค่ะ ออกมาพักสายตา <laughs> อยู่ อยู่แต่ในเฮือนได้ก็ออกมาย่างเอ็กซ์ไซส์หน้าบ้านเนาะค่ะ เอ็กซ์ไซส์หน้าบ้านมันบ่ได้ไปไสไกลช่วงนี้บ่ได้ไปไส ยายแหลมก็ย่างเลาะอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ พาลูกสาวออกมาย่างเลาะนำ ออกมาย่างเล่นออกมารับ บรรยากาศเป็นจั่งใดน้อค่ะ โซนโซนนอร์เวย์ฟินแลนด์โอ้ยหิมะเนาะค่ะ จะมันหนา หิมะหนาหลายยายแหลมก็มักมักเลยค่ะยายแหลมมักเล่นมักเล่นหิมะบ่แม่นหยังหรอกมักเล่นหิมะ โอ้ ตอนนี้ก็ลบสององศาแต่ว่าก็หนาวอยู่ค่ะหนาว ยายแหลมบ่แม่นสิงโตเด้ค่ะยายแหลมกันกันฝนไว้ซื่อๆ กันฝนแล้วก็มันหนาวน้ำลบสององศา ตอนนี้ฝนกำลังตกปรอยๆเนาะค่ะ นั่งเล่นนั่งเล่นจะเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิว่า สิงโตมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านบ่หยังแล้วค่ะมา พาลูกสาวออกมาเล่นข้างนอก เบิ่งวิวบรรยากาศข้างนอกบ่คะฝนตกฝนตก ฝนตกปรอยๆตอนนี้ฝนตกปรอยๆ อ้าวซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องยายแหลมมาทักทายพี่น้องซื่อๆหรอกอิจฉาหมู่ อิจฉาหมู่นอร์เวย์ บ่หยังหรอกค่ะหิมะเพิ่นหลายโพดนอร์เวย์เนาะค่ะ ยายแหลมก็มารับ มาย่างบรรยากาศเล่นซื่อๆค่ะสิเข้าเฮือนนะหนาว ย่างสักห้านาทีสิบนาทีก็เข้าไปในเฮือนนะคะ พาลูกสาวออกมาเล่นน้ำฝนตกแล้วก็ององศามันลบสององศาเนาะค่ะ ตอนนี้ฝนตก สงสัยมื้ออื่นก็สิหิมะตกบ่จักค่ะ ถ้าฝนตกแล้วก็หนาวแล้วก็หิมะก็สิตกลงมาเนาะค่ะเนาะจังใดเนาะค่ะ เพื่อนเพื่อนสำบายดีกันอยู่ทุกคนสุขูสุคนอยู่บ่เนาะค่ะ เพื่อนเพื่อนเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศหน้าหนาวบ่บ่งามปานใดหรอกค่ะ มันบ่หญ้าบ่เขียวหน้าบ้านยายแรมมันบ่เขียว มันตายบ่แล้วเบิ่งเลยค่ะ บรรยากาศบ่ได้ไปเลาะไสถ้าถ้าช่วง ถ้าช่วงหิมะก็สิก็สิงามอยู่ กับช่วงหน้าซัมเมอร์ก็สิงามอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่งามเลย มานั่งเล่นซัมเมอร์ก็สิได้ปลูกบักพริก คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าต้นบักพริกใหญ่อยู่ยายแรมกำลังกำลังเพาะไว้อยู่ เพาะต้นบักพริกกำลังงาม แต่ว่ามันบ่โดนแดดเนาะค่ะมาย่างเล่นน้ำถ้ามันโดนแดดมันก็คือสิอันนั้นอยู่ อ้าว สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ มาย่างเล่นหน้าบ้านนำกันเด้อค่ะ มานั่งเอาบรรยากาศเย็นๆจักคราว อยู่ตอนนี้เฮือนหลายมันก็อุดอู้เนาะค่ะเนาะอุดอู้มันบ่ได้ไปไสหน้าหนาวก็บ่ได้ไปไสโควิดอีกเฮงบ่ได้ไปไสเลยค่ะ เบิ่งแต่คลิปหมู่ช่วงนี้ยายแรมก็มักเบิ่งคลิปอ่าหิมะเลยค่ะ เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้แล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Mom, she.